สวัสดีครับผม Thai Craft นะครับ จะมาเล่นเซิร์ฟ Minecraft 2 ND นะครับ ตอนเราก็ มาดูในเซิร์ฟนี้มีอะไรดีบ้างนะครับ ครับ ไม่รู้เรื่อง by 10K ปัตเตอร์ ก่อตั้งเมื่อ วันที่ 15 โอเค แล้วก็มาดูสถานที่แห่งนี้คืออะไร มันคืออะไร ทุบๆโอเคครับ แล้วผมก็ได้ไปซื้อดาบมาหนึ่งอันครับ ซื้อ diamond มา2ก้อน นี่ครับ ซื้อ diamond มา2ก้อนเหลือ1,000กว่าครับ โอ้เป็นอะไรที่เซ็งมาก diamond ก้อนละ600แพงชิบหายวายวอด admin shop buy start Wood plank เมื่อกี้เห็นไม้อยู่ โอเคมูด 2,000 ครับ เดี๋ยวเราจะไปหาตังค์มาครับ โอเคครับ อย่างแรกเราก็ต้องไปหาตังค์ด้วยการจอยอาชีพนะครับ เราจะเอาอาชีพอะไรก็แล้วแต่ท่านนะครับ ผมขอไปดูอาชีพก่อน ก็อย่างแรกก็มีขุดแร่ครับ อย่างที่สองก็ล่าซอมบี้ อย่างที่สามคราฟดาบครับ อย่างที่สี่ปลูกข้าวนะครับ อย่างที่ห้าก็ขุดดินครับ เป็นอะไรที่ perfect มากเลยครับ ขุดดิน อย่างที่หกก็เป็นสร้างครับ อย่างที่เจ็ดก็ตัดไม้ครับ ผมจะเอาตัดไม้นะครับ ผมมาขุดแร่ดีไหมเนี่ย เอาตัดไม้นะครับ โอเค เอาตัดไม้ อย่างแรกก็ครับ JO โอเคครับ JOBBS JOIN แล้วตามด้วยชื่ออาชีพครับ นี่คือชื่ออาชีพที่ผมต้องการครับ นี่ครับตัดไม้ครับก็กดที่ครับนี่ครับมันจะขึ้นเนี่ย จอยแล้วครับเอ้ยมันเขียนว่าอะไรวะคุณถ้าเราไปตัดไม้เราก็จะได้เงินเพิ่มนะครับ นี่คือรถครับที่ผม อยากรู้มันใช้คำสั่งอะไร แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูก่อนใช้คำสั่งอะไรวะ เอ๊ะมันใช้คำสั่งอะไรดูวะ แป๊บหนึ่งนะครับ กี่นาทีแล้วก็ไม่รู้เนี่ย โอเคช่างมันนะครับ ช่างมันแล้วก็วิ่งไปครับตันตันตัน ทำโดดวิ่งบวกกระโดดเท่ากับอาหารหมดเร็ว วิ่งบวกกระโดดเท่ากับอาหารหมดเร็ว ท่องคำนี้ไว้นะครับ วิ่งบวกกระโดดเท่ากับอาหารหมดเร็ว วิ่งบวกกระโดดเท่ากับอาหารหมดเร็ว วิ่งบวกกระโดดเท่ากับอาหารยิ่งหมดเร็วขึ้นกว่าเดิม วิ่งบวกกระโดดเท่ากับอาหารหมดเร็ววิ่งบวกกระโดดเท่ากับอาหารหมดเร็ว เสร็จแล้วกดแป๊บหนึ่งครับ